อ้าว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 หมาหลุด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 คุณนายบิดยัดไปดิครับน้องๆ เอามาดิ ไอแรด ulti หมดแล้วนี่ใช่ใช่หมดแล้วหมดแล้ว ulti หมดแล้วเอายอนมาลูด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 มาบูหมดเหรอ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 ฮะดีแรดเอาแรดแรดแรดเฮ้ยมันเอาอ่ะแรดแรดเอาเรื่องเหรอแรดเอาเรื่องเหรอแรดเอาเรื่องเหรอฮะฮะห้าวเหรอ มาดิลำสุดไอฮอนลำสุดแล้ววิ่งหนีให้สุด ลำสุดแล้วกลับบ้าน <laughs> ลำสุดแล้วกลับบ้านใครจะอยู่ก็อยู่ นี่นี่นี่ โดนทุกดอก โดนทุกดอก ก็บอกอย่าเข้ามาไงเฮ้ยเฮ้ยมาดิ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับกันมีกับเกม ROV นะครับทุกคน ก็วันนี้ผมเล่นเป็น Hayate นะครับทุกคน แล้วใคร roam ล่ะเอาละครับผมไม่มีใคร roam ไม่รู้ อ้าวเลสยังไงครับ ผมหยิบ Hayate มาเพราะว่าผมจะเอามา offlane นะครับทุกคน อ๋อ เวเลสต้อง roam แล้วอย่าเพิ่งทิ้งกันดินี่เป็นไงล่ะ คือ ผมหยิบได้ offlane มานะครับเลือกเลนมาแล้วก็ หยิบ Hayate มานะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะกดอีกฝ่ายได้นะครับ มาครับ คือ Hayate offlane ก็แบบเล่นได้ครับทุกคนก็คือหยิบกันไปเล่นได้นะ แต่ต้องดูฝ่ายตรงข้ามนะว่าเขาเล่นตัวอะไรกันด้วยนะครับเผื่อเอาไปแก้ทางกันได้นะระวังโดนแก้ทางด้วยนะครับ เอาละจังหวะนี้ผมขอ เจอวอลขาดม้าพยศม้าพยศม้าพยศมาดิ <laughs> มาดิมาดิมาตี้ม้าพยศมาอยากโดนก็เอา คือแบบเนี้ยผมสบายเลยทุกคน Hayate มันยืนเลนได้อยู่แล้วไง คือแบบมันมี skill ระยะไกลแล้วคน ออก skill move ก็มีนะครับ skill 2ก็ออกได้เหมือนกันเข้าออกเข้าแล้วก็ออกได้นะครับ โอ้โหหยอกพาณิชย์แย่งเลยนี่หว่าโอ้โห ไอ้ขอซีก่อนดิโอ้ซานิส มา ผมได้คุณไอบิดมาแล้วทุกคนไปครับ Hayate ของเรา อย่างเพื่อนบ้านอะไรคุยกันอ๋อ roam อย่าทิ้งกัน คือมีหน้าเป็นคน roam นะทุกคนฝั่งผมนะฝั่งนู้นก็จะเป็น โลโล่ roam ด้วยนะ ก็ฝั่งเรามี carry 2ตัวก็ผมคิดว่าน่าจะละลายตัวโล่ได้นะทุกคน อ้าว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 หมาหลุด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 คุณนายบิดยัดไปดิครับน้องๆ จังหวะนี้ไม่พูดทำเพลงอะไร เฮ้ยบูมันออกไปแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยว แรดนี่ต้องโดนไอ้แรดต้องโดนแรดมันต้องโดนทุกคน อุ้ยแรดอันตีหนีเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนบนไหวปะเนี่ยโอ้โห
ของเราถูกโจมตี
สวยสวยเอามาดิ ไอ้แรด ulti หมดแล้วนี่ใช่ใช่หมดแล้วหมดแล้ว ulti หมดแล้วเอายอนมารูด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 มาบูหมดเหรอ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 ฮะ ไปมามันควบอยู่ทุกคนเราเคลียร์พิวไปแป๊บนึง ไปครับ มากำลัง ไปแล้วมาแล้วก็กลับล่างดิรออะไรจังหวะนี้ไม่พูดทำเพลง คือ HALLCOOLGAMER เรามันก็ตึงๆอ่ะนะครับทุกคน เห็นไหมครับผมบอกแล้วมันแบบ กิวต้นเกมมันก็แรงนะครับทุกคน
ความรีบร้อน
HALLCOOLGAMER
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ทั้งต้นทั้งปลายเลยนะครับ
เร็ว
ก็ของก็พอจะออกเป็นพวกดาว
แรงขึ้น
พวกเกี่ยวกับครินะครับทุกคน
ดุดันขึ้น
นี่แล้วก็เห็นไหมครับมันสามารถเติมเกมได้ไง
ป้องกันคริกซี่
นะผมเห็นวอลคาอยู่แถวนี้ทุกคน ไม่อยู่ เอ๊ะไปไหนวะ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้
ไปไหนวอลคาร์ดฮัลโหล you are my friend โอ้ยล่างสองทุกคนโอ้ยมันจะเอาผมแล้วมันจะเอาผมแล้วทุกคนดู ไอ้นี่จะเอาคอมบูเอาเลส อันแน่ เฮ้ยไหลผมจริงมาไหลผมจริง มันมีสามแตกทุกคนมาดิมาดิมาดิ เฮ้ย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 
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
ชิบหายบาสามแตกชิบหายแล้วงามไส้แล้ว ไม่พูดทำเพลง ลำไปสุดลำไปสุด ลำให้สุดแล้วหยุดที่บ่อ คือแบบตายแน่นอนอ่ะผมบอกเลยแค่เนี้ยคือผมตายเขาก็ต้องตายด้วยนะคือ HALLCOOLGAMER ต้องแบบเข้าไปสุดก็คือแบบยอมตายด้วยคนเอาไว้ง่ายๆถ้าเกิดว่า damage แรงจัดๆตอน late game นะครับก็แบบ
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
ฝั่งนู้นก็แบบตายเราอาจจะรอดได้นะครับถ้าเกิดเรามีเคียวอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคน นะครับเราก็จะออกตีไวแล้วโอเคเราจะออกคีย์เลยนะครับทุกคนเราจะขึ้นคีย์เลยนะ เดี๋ยวเอ้ยหรือผมจะใส่ slow ดีทุกคน
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นคีย์ก่อนทุกคนเดี๋ยวผมเปลี่ยนใจละผมจะเอาเป็นสาย slow ไปดีกว่า สายสีฟ้าสายสีฟ้าอันนี้ slow เดี๋ยวเราออกคีย์อันหนึ่งที่เหลือก็สาย slow จัดไปครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอาแบบว่าฝ่ายนู้นไม่ต้องแบบไม่ต้องเดินบอกเลย
เอาไปกิน
เดินไม่ออกบอกแค่นี้พี่บอกไว้อันแน่ มาดิก็มาดิคู เลนล่างเราก็เคลียร์ทำ wave ให้เพื่อนก่อนนะครับทุกคน เอ้ยนี่มันเอาผมจริง เราต้องออกก่อนนะ เราจะเก็บสามแตกเลยแล้วนะ
เลนมังกรของเราถูกโจม
สวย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 ไม่มีแตกเล่น สวยซานิสได้ป้อมมั้ยเนี่ยซานิสอยู่ปะเนี่ยไปไหนเนี่ย เอาละเฮ้ยบัตเตอร์ไฟเล่นเป็น น้องเนย เอ้ยน้องเนยเล่นเป็นจริงโอ้โหซานี้ไปอ้อมโลกโอ้โห เออ สวยดิ ไปบัตเตอร์ไฟมันเอาเรื่องทุกคนบัตเตอร์ไฟ ว่าผมรอแตกเขาแล้วนะอ้าวคิกซี่เลนกลางแตกแล้วนะ ฮัลโหล เมนเราจะเอาล่างเพื่อแลกกับกลางไม่คุ้มนะครับผมบอกไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ เอา อะไรของแรดวะนะ อ๋อน่าจะยอมตายนะคือแบบไม่ให้คิวฝั่งเราแล้วทุกคนมีสิทธิ์ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอเป็นยอนมันสลับแล้วว่า มันสลับฝั่งแล้วว่าเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ยผมก็ต้องมาเจอยอนแล้ว เพราะฝั่งบนเราได้ไปแล้วนะครับ เราจะพิมพ์ให้เพื่อนสลับไม่ต้องโอ้โหเต็มเลย โอ้ยิงห่างๆอย่างห่วง ผมต้องยิงอย่างห่างๆอย่างห่วงนะทุกคน ไม่ถึงว่ะ เฮ้ยอย่าตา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 ยสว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 ย มาดิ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 บัสหลายรอบแล้วบัสหลายรอบน้องเนยไม่มีแตกมาดิมาดิ
ตีป้อมศัตรูเลย
มาดิน้องเนยเออ โอ้ สวยดิ น้องเนยหรือบัตเตอร์ไฟนะเอออย่าเอา dark เอานี่นี่เอายอนี่
ราคา
เออ ปล่อยนะป้อมไปก็ได้นี่เราจะขอบตะเข็บชายแดนมาดิมาดิ คือหวังจะได้ป้อมไงครับ เนี่ยคนเราก็จะเป็นแบบนี้ต้องเอาป้อมนะแต่แบบไม่ดู map ไงครับมาคีเรามาแล้วทุกคน เราก็จะออกเป็น สาย slow ลดความเร็วนะครับ ออกเป็นดาบไปขวานก่อนทุกคน
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาเป็นฟอร์เคป บอกเลยไม่ต้องเดิน พี่บอกแค่นี้ มาดิแรดเอาแรดแรดแรดเฮ้ยมันเอาอ่ะแรดแรดเอาเรื่องเหรอแรดเอาเรื่องเหรอแรดเอาเรื่องเหรอฮะฮะห้าวเหรอ ทำทรงอะทำแอคอะ แอคแอคแอคอาร์ตแอคอาร์ตสมาร์ทด็อก เฮ้ยเล่นกลางเราเล่นกลางเราจะป้อมละเอาย้อนก่อนได้เอามานี่ มาดิลำสุดไอฮอนลำสุดแล้ววิ่งหนีให้สุด ลำสุดแล้วกลับบ้าน <laughs> ลำสุดแล้วกลับบ้านแค่อยู่ก็อยู่ เอาละครับผมคิกซี่ตายไปแล้ว เฮ้ยกลางทะลุ map แล้วทุกคน มันจะทะลุมาป้อมเรานะ ผมลืมดู บัตอยู่แถวนี้ปะผมเห็นอยู่นะ
สัมพันธ์แห่งสายเลือด
บัตเตอร์ไฟอยู่ไซ
ไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โตโร่นี่ เราก็ละลายได้ทุกคน เออนี่
Dark Slayer
เฮ้ยหมดแล้วบัตออกไม่ได้บัตออกไม่ได้ สวย สวยครับพี่
ศัตรูเรียก Dark Slayer มาแล้ว
ไม่ทัน dark ว่ะเฮ้ยโอ้โหเสียดายเสียดายทุกคน ยอมันเอาผมเดี๋ยวรูดเก่งกับเราอ่ะ นี่ โดนทุกดอก โดนทุกดอก บอกเลยต่อไปก็จะออกเป็น นี่เลยครับฟอสเคปต่อไปนะทุกคนนะ เอาบ้านก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมเอาป้อมเลนล่างเราปล่อยไปแล้วนะเราจะเอากลางนะ
ของเราถูกโจมตี
ไปเลนน่าจะไปกันแล้วทุกคน คือแบบ ฝั่งนู้นไม่ต้องเดินเฮ้ยโดนมันอะ
ดาวกระจาย
ซับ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  เอาดิเอาดิเอาดิเอาดาวมังกรดิมังกรดิเอาดิเอาดิ
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
เฮ้ยแต่เพื่อนโดนมาแบนบอกไฮโดนมาทุกคน ผมต้องช่วยเขาก่อนนะ สวย ไอหอนต้องลำเฮ้ยมันขาดผมมันกระตุกอีกแล้วอ๋อกระตุกอีกแล้วเออ โอ้ยทำไมผมกระตุกบ่อยมากเลยครับช่วงนี้มัวแต่ยืนดูเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะทุกคนขออนุญาตแป๊บหนึ่ง frame rate ผมตกอีกแล้วนะครับ ไม่รู้เป็นอะไร frame rate สูงไม่ได้แล้วจริงๆนะ โทรศัพท์ต้องมาใหม่แล้วล่ะทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เล่นใหม่ได้เซตใหม่ได้น่าจะทันอยู่นะผมว่าน่าทันอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บอกว่ายืนดู บอกใครไม่รู้นะผมช่วยแล้วนะ
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
ไม่ได้บอกเราปะไม่หรอกไม่หรอก ไป เดี๋ยวปรับ frame rate ไปก็ได้น่าจะได้แหละผมคิดว่าตึ๊ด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 แต่ว่า frame rate เอา frame rate หาย เดี๋ยวคิดก่อน มันไม่สนุกเลยทุกคนถ้าเกิดว่า frame rate มันตกอะนะนี่ ไปครับขอปรับก่อนขออนุญาตปรับแป๊บโอเค
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
ทุกคน
skill ultimate พร้อมแล้ว ถอย
เอา มั่ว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 อย่าควบมั่วอย่าควบมั่วอย่าควบมั่วบอกว่าอย่าควบมั่วไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอย
โหลั่นจริงว่ะ
เอาไปกิน
ตัวโล่งชนผมชนเหรอ ชนเหรอเป็นใครมาชน สวย มาดิมาดิมาดินี่ นี่นี่หลบไปดินี่สวย สบายแต่เหมือน วอขาดมันกลับไปแล้วนะทุกคน ไปครับจังหวะนี้ไม่พูดทำเพลง แต่ขึ้นกลางน่าจะจบได้อยู่นะคิดว่า
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
แต่เลนบน นี่ฟอยเคปเรามาแล้ว ต่อไปเราก็จะออกเป็นนี่ไปเลยล็อกชิลไปเลยสองฟ้า สามฟ้าผมว่าง่ายๆอ่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
สองฟ้าสองฟ้าสองสามฟ้าอ่ะ จบได้แหละจบได้แหละ ไหวเพื่อน
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ป้อมเอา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 ป้อมโอเคถอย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  slow แล้วเป็นไง ไม่ต้องเข้าบอกเลยไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ามาอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ก็บอกอย่าเข้ามาไงเฮ้ยเฮ้ยมาดิก็มาดินี่ ใครโดนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิกซี่โดนผมไม่มีแต่คนเล่นแล้ว ได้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 ไว้ไว้ไว้ นี่มาดิเอามา เอ้ย ไปโดนโอเค ทันเหรอทันเหรอลงมาทันเหรอถามแค่นี้ ลงมาทันเหรอ โอ้ยฮอนอย่างเอาสามฟ้านะคน สามฟ้ากำลังจะขึ้นนะครับ ก็คือสามฟ้าทุกคนแบบ คือแค่นี้ก็พออ่ะคือแบบไม่ต้องเดินเฮ้ยแต่ผมไม่ทันว่ะกลับไม่ทันแล้วว่ะ สวยดิสวยสวยสวยดิสวยดิ จบได้ปะเนี่ย ผมพยายามจบให้อยู่นะสามฟ้ามาแล้วครับ ตีบ้านตีตีตีหวดหวดคุณได้บิดไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันโอเคครับอ่ะ เป็นไงกันบ้างครับผมทุกคนสามฟ้าเรานะครับ คือออกคีก่อนนะครับแล้วก็ขึ้น สามฟ้าไปเลยไม่ต้องเดินสามารถช่วยเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็สโลว์ฝ่ายศัตรูฝ่ายตรงข้ามไม่ให้แบบเข้ามาหาเราด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.